สวัสดีวันทำงานครับพี่น้อง อยู่กับบ่าวหลางคือเก่า อยู่กับเจ้า SANY SY 204 มื้อนี้ แกะกล่องมาได้ ธันวามกรากุมภาน่าจะ3 เดือนนี้ละ สี่ตัก ครับโดย อาจารย์ตู้ที่เขาครับพี่น้อง ดูดิเบิ่งอาจารย์ทุนพุทธามันเป็นยังไง น้ำออกไหม มีน้ำไหม อาจารย์ทุน ดึงสลบ สานี่เป็นสาใหม่ครับผม เตรียมไป ทาเบิ่งตอนแล้วว่าจะงามบ่ แต่เบิ่งฝีมืออาจารย์ทุนเพิ่นสิขุดงามบ่ บ่ดูเด้อมันจะใส่กี่ตัก ปุงกี้ใหญ่ครับปุงกี้มันอาจจะประมาณ คิ้วนี่แหละ รถใหม่ครับรถใหม่ผมว่ารถใหม่อ่ะ มีงวดก็จริงอยู่แต่ บ่ได้เสียเวลาซ่อมบ่เงินน่ะจะได้เต็มๆครับเพราะว่า ทีมบ่หลางนี่เรียนรถเก่ามาหลายแล้ว ว่าแต่ละปีซ่อมแต่รถ ก็เลย ตัดสินใจซื้อใหม่เลย เชื้อเพลิงก็ประหยัด กว่ากันครับเพราะว่าตัวนี้4สูบ แล้วก็งานก็ได้หลายกว่ากันครับงาน รถเก้าคันนี่200ขึ้นแล้วครับแมคโครอยู่ได้แล้ว ทำไรเนาะจัดทุน มันต้องกินกาแฟหรือยังไง แต่ทุนมันครับแต่รุ่นเก่าๆนี่ เราแก้เพิ่นไหนครับกันใหม่ เราไว้โพด มื้อนี้บ่ล้างว่างครับเพราะท่านได้ดันดินน่าจะ เลี้ยงกองครับเลี้ยงกองกันน่าจะเกินลบไปทีเดียวเลย เขาเรียกอะไร ตัดยอด งานแปลงครับงานแปลงวันนี้สบายเนี่ย มีเวลาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง รถร่วม6คันครับมื้อนี้ แบ่งไปชุด B เนี่ยชุด B งานพลอย เรียนอยู่3ชุดของอาจารย์ป๋อง โอ้ลูกลัง มีลูกลังอยู่ประมาณ30เซน สูตรใดของอาจารย์เนาะ อะ สูตรใดของอาจารย์ จานทูนบันไดครับกันใหม่ครับยิ้มบุยบุย แอร์เย็น ตู้เย็นก็มีเพิ่นว่า เพลงก็มีฟัง <laughs> แต่ว่ารถดำหายมิดเลย รถดำครับหายรีบเลย ทักทายหน่อยทีล่ะ ไปให้เปิดไงป่ะนี่ เปิดหอดใส ถ้าพี่เด้ แค่นี้ป่ะ200 กว่ารถได้อยู่ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ทักทายพี่น้องซื่อๆครับเดี๋ยวผมไปดันดินก่อนครับ ฝาก ทีมงานบ่าวหลางสายซิ่งให้ด้วยครับเด้อ เดินใส่บริการนะครับขุดสระลอกดินถมที่ปรับที่ได้หมดครับทีมงานคุณภาพ คุณผู้ว่าจ้างทุก ทุกท่านนะครับ ลูกค้า ทุกท่านที่ใส่บริการบ่าวหลางสายซิ่งเนี่ยทีมงานโชคสุริยนต์ ขอบคุณและสวัสดีครับ